สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตัวทะลุที่ขวา no action นะครับ ก็ไม่ต้อง bypass ลง action อะไรเพิ่มนะครับ ใช้โปรแกรมทางร้านตัวเดียวรันทีเดียวจบ ตั้งปุ่มเปิดปิดได้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า <coughs> ก็จะได้เป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็คีย์ถ้ามาซื้อนะครับ ก็กด run ไปเลย กด run ปุ๊บมันจะมีให้ใส่คีย์แล้วก็เปิดหน้ากระดาษมา แล้วก็ก๊อปคีย์ที่แอดมินให้นะครับ แล้วก็กดวางไปแล้วกด enter แล้วรอครับ รอเลยครับเดี๋ยวแล้วก็รอไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมก็ขอ speed คลิปตอนที่มันสแกนจนเสร็จนะครับ เนี่ยครับพอมันสแกนเสร็จแล้วก็มันจะได้ยินเสียงตืด ให้เราตั้งปุ่มอะไรก็ได้ครับ A ถึง Z ผมก็ขอตั้งเป็นปุ่ม E แล้วกัน กดง่ายๆ ใกล้มือดีครับ แล้วกด Enter แล้วก็รอโปรแกรมมันหายไปนะครับ ครับใจเย็นครับวัยรุ่นยังไม่ได้เปิดเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นก่อนไอ้หนุ่มเอ้ย ครับลองกด E นะนี่คืออะไรวะนี่คือเสียงปิดนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราเปิดก็จะได้เสียงปุ๊บอย่างนี้ เปิดแล้วครับ พร้อมรันมาเดี๋ยว เฮ้ยยังไม่ชนะ อ่ะครับ ครับอีโมแล้วครับหนึ่ง เห็นครับไปรุ่น แล้วก็ ยาวๆเฮียเอ้ยขอโชว์ศักยภาพโปรหน่อยว่ะ และ นี่ครับแล้วก็อีโมเลย แบบทะลุขี้ขวา แบบทะลุขี้ขวาวงไฟบอกเลยชิวครับใครเล่น roleplay story วงไฟชิลมาก ปล่อยกูไปปล่อยไป ปล่อยกูไป พ่อมึงไงสัตว์ เอาใหม่ครับ ไอ้เหี้ย ขอสักตัวครับสักตัวรีวิวโปรครับ เอาไอ้เหี้ยมึงก็อีโมดิวะ เอาใหม่ครับ ครับ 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 อีโมอ่ะ ครับ มันเป็นอีโมเนียนเนาะอย่างที่บอกไป วงไฟใช้ได้วงไฟใช้ดี ไม่อีโมมั่วนะครับ ไม่แบบ อีโมปุ๊บอีโมผิดท่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยมึงก็ให้กูไอ้นี่หน่อยดิวะ ไอ้สัตว์ รอน เรียวๆคลิปนี้เรียวๆเลยครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีกูจังเลย ไอ้สัส โอ้ โขยเอ้ย เราได้เป้าหมายของเราแล้วครับ ไม่มีโมครับเอาใหม่
Surprise, motherfucker.
ครับเปิดน้ำตามาแล้วครับ อ๋อกดเปิดใหม่เลยนะ นี่ รัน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 ต้องรันแล้ว ยับ นะครับมันจะทะลุอย่างนี้เลยเนาะ เกมเริ่มแล้ว เร็วแล้ว Come on, come on, bro. เอ้ย แหลกเฮียแหลก อีโมไปหนึ่งดิสัตว์ ไปดิสัตว์ อีโมไปดิ
เล่นโป
ทีมสีขาวอ่ะไอหัวเขียวเขียวเข้มอ่ะเฮียตีเต็มหัวไปตายอ่ะ
เออ ไอ้มึงไอ้ควาย
ไหนโปตายแล้วก็เอามันไปแก๊สตีนไหม
อีโม
เคยตายเหรอโปอ่ะน่ะยังแทงกันเลยน่ะ
ไหนอะ
มึงแอบใครเล่นปะวะ
ทีมขาวอ่ะ
อะไรไอ้ข่าวยังไม่ตาย
ไม่ใช่มึงไอ้ควาย
ตัวไหนวะโปตัวนี้หรอใช่หรอ
ไอหัวเขียวเข้มมาไอเกงดำเหลืองกันอ่ะ
อีโม
ใช่มึงไอ้เหี้ยหัวเขียวอ่อนไอ้เหี้ย
ทีมพี่เปิดก่อนหรือเปล่า
ไอหัวเขียวอ่อนขึ้นไปเลย
เปิดอะไรครับ
อ่ะพี่ไม่ดูไงมันอีโมคิวอ่ะตอนแรกอ่ะ
อีโมคิวก็อี
เนี่ยน่ะพูดยัง
ไหนอีโมคิวไหน
มาไอสัตว์มาเร็ว เชี่ย ระเบิด อีโมดิสัตว์ วงไฟนี่ผมเขอ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเจอกันใหม่น้องชาย จุ๊บมั่วเฮ้ย เดี๋ยวฝากช่องทางกัน ก็สำหรับถ้าใครอยากซื้อโปรนะครับ เนี่ย มาร้าน Super X ได้เลยนะ ก็กด ticket อยู่ไหนวะ นี่ ticket นะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน เกรียนพ่อมตายครับเกรียนพ่อมตายกดซื้อมาได้เลย มีสลิปจริงเครดิตจริงหมด แล้วเจอกัน จุ๊บมั่ว